นี่มะนาว มะนาว เห็นไหม เข้าใกล้ก็ นี่ลูกมัน ลูกเยอะค่ะ กำลังออกเล็กๆ เล็กๆ เนี่ยค่ะ นี่ก็ลูกมัน เห็นไหม เห็นหรือเปล่า มันสะท้อนแสงเนาะ นี่ ต้นนี้ดก แต่กำลังลูกเล็กๆ อยู่ ต้นนี้ก็กำลังออก เยอะอยู่นะ ลูกเล็กๆ เนี่ย เต็มเลย เนี่ย ลูกเล็กๆ ออกมาเต็มเลย เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกัน ย่ามาเดินออกกำลังกายค่ะ ก็มาถ่ายดอกไม้ สวนมะนาวในหมู่บ้านนะคะ ต้นนี้ก็ใบดกดกเพื่อนๆ แต่มันก็มีลูกนะ เนี่ย ลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆ กำลังออก ต้นนี้วันนั้นมาถ่าย วันนั้นไม่ได้มาถ่าย วันนั้นมาดูเนาะ เจองูเขียวด้วย วันนี้ไม่เห็นเลย วันนี้ถ้าเห็นจะถ่ายให้เพื่อนดูซะหน่อย ไม่เห็นเลยค่ะ ใบดกมากเลย ไม่มีคนมาแต่งกิ่ง ถ้าแต่งกิ่งนะจะดก ลูกจะดก ค่อยๆ เดิน เดี๋ยวสะดุดหกล้มอีก กำลังแตกลูกเล็กๆ เห็นไหม นี่มะม่วงหาว ม่วงหาว มะนาวโห่ งาม กำลังออกลูก เนี่ยค่ะ พวกเด็ดหมด เนี่ยค่ะ ลูกนี้ ลูกเนี้ยเอาไปทำเป็นน้ำ น้ำปั่นกำลังดีเลย กำลังออกลูกดกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มี นี่ไง ม่วงหาว มะนาวโห่ ผลไม้สารพัดประโยชน์ ดกอยู่นะ นี่ลูกอะไรเพื่อนๆ เห็นมันสวยดี ก็เลยถ่ายเนาะ เนี่ย มีตั้งนู่นสองลูก นี่หนึ่งลูก นี่อีกสองลูก ลูกอะไรอ่ะ เขาเรียกลูกอะไร ต้นมันใหญ่มาก ลูกตีนเป็ดไหม ลูกใหญ่มาก